รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ราหูย้ายเทวีโชคนะครับ ราหูย้ายเทวีโชคนะครับ ครับก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายตัวท่านเองก็จะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่ในตอนท้ายด้วยยังไงก็ติดตามกันจนถึงท้ายคลิปนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจตรวจสอบดวงชะตาติดต่อกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับก็ดาวพระราหูก็จะย้ายออกจากภพลาภะของท่านไปสู่ภพกรรมะนะครับ ก็ความเป็นเจ้าเรือนนะฮะภพมรณะมาอยู่ที่ภพกรรมะเนี่ยนะฮะก็ มีผลต่อการงานอย่างแน่นอนนะครับ แต่มีกำลังนะครับ ดาวพระราหูที่ตำแหน่งนี้มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคให้คุณนะครับให้คุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการต่างประเทศนั่นแหละเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องคล่องนะฮะเรื่องคล่องเรื่องที่จะทำให้เกิดการ เอ่อเจริญก้าวหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเนื้องานเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำงานในประเภทที่เรียกว่าทำงานเบื้องหลังทำงานไม่มีหน้าร้านนะฮะอันนี้ถือว่าเหมาะนะอันนี้ถือว่าเหมาะ เพราะว่าราหูเนี่ยเป็นมรณะแล้วก็อยู่นี่มาอยู่ที่กัมมะเนี่ยนะครับ อะไรที่แอบแอบทำเนี่ยโอ้ทำแล้วทำได้ทำดีทำได้ทำได้เรื่อยๆนะครับ ก็ อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางออนไลน์ไม่ต้องออกหน้าออกตาเนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้มันจะไม่ดีนะโอ้ฟังชื่อแล้วเอ้เรือนมรณะนี่มาอยู่ที่เรือนกัมมะนี่จะเป็นยังไงดีครับนะฮะดีฮะแต่ต้องเลือกงานให้เหมาะเลือกเรื่องให้เหมาะกับภพภูมินะฮะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันถึงจะไปได้ดี ดาวประจำตัวของท่านยังไงเสียเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวที่เดินไหวอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับ อยู่ภพเสียก็เดี๋ยวเดียวนะครับแล้วอยู่ภพดีเนี่ยสลับไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสดีๆ เกิดขึ้นเนี่ยในรอบปีเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากนะครับ เพราะว่าดาวเนี่ยมันจะเข้าภพดีอยู่เป็นประจำเลยโอ้มันไม่เหมือนดาวใหญ่ๆนะครับ บางทีบางดวงกว่าจะย้ายนี่สองปีปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างดาวเสาร์ดาวพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนะใช้เวลานานนะฮะดังนั้นเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีความคล่องแคล่วมีความคล่องตัวมากกว่าราศีอื่นเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเป็นดาวจันทร์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยภาวะที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเกิดภาวะพินทุบาทอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นพินทุบาทจากการที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาว เเจ้าเรือนภพปัตนินะฮะซึ่งเป็นดาวคู่ครองของท่านเนี่ยมะเร็งอยู่นะครับ ก็ทำให้ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะมีปัญหาบ้างแล้วยิ่งในขณะนี้นะฮะมันจะมีดาวอังคารและดาวศุกร์มาอยู่ร่วมเรือนตรงนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องที่ ยากเนี่ยก็จะพลอยยากกันเข้าไปใหญ่แต่มันก็จะมีกำหนดเวลาครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีจังหวะที่จะเดินผ่านไปนะครับเดินผ่านไปตอนนี้มันยังดูมึนๆอึมๆกันอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีการ ออกมาชัดเจนนะฮะแล้วนั่นไปนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยความเป็นพินทุบาทของดาวพฤหัสนะฮะซึ่งอยู่ที่ภพมรณะเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ท่านคิดอ่านอะไรไม่ค่อยออกในช่วงนี้หรือถึงคิดออกก็อาจจะยังไม่กระจ่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอหลัง แปด เมษายนนะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะใสกว่านี้นะมันจะดีกว่านี้เยอะเลยดังนั้นอดทนอีกสักนิดครับเรื่องร้ายร้ายเรื่องอึดอัดจะผ่านไปนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้ใช้ไพ่ทาโร่นะครับมาร่วมในการออกคำทำนายนะครับไพ่แถวบนแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของสถานการณ์ที่ผ่านมาไพ่แถวล่างก็แสดงให้เห็นสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนไปนะครับในเดือนนี้นะครับก็ดูแล้วเนี่ยนะฮะท่านเองก็มี ข้อได้เปรียบมีเงินมีทองเก็บอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเก้าเหรียญนี่ก็เรียกได้ว่าแฮปปี้พอประมาณแต่ความเป็นเก้าไม้เท้านะครับก็คือการยึดมั่นถือมั่นอยู่ในเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังทำให้ตัวท่านเนี่ยค่อนข้างจะก็เรียกอะไรลำบากเพราะความคิดของตัวเองนั่นแหละนะฮะลำบากเพราะความคิดของตัวเองลำบากเพราะความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองมีท่านหาได้นะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับแต่แน่นอนครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎเกณฑ์เรื่องราวอะไรต่างๆซึ่ง การที่จะเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์นี่เขาคงจะมีเวลาในการที่จะตัดสินมีวันแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะฮะรอแค่นะจังหวะตัดสินนะออกมาดังนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จะต้องมีการตัดสินที่เกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์หรือเออมีใครทำเกี่ยวกับเรื่องคดีความอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีคำพิพากษานะฮะมีคำตอบออกมาอย่างแน่นอนครับเมื่อออกมาแล้วเนี่ยผลที่ได้เนี่ยแน่นอนบางคนก็จะยังสามารถที่จะมีความแน่นหนามั่นคงแล้วก็สามารถที่จะได้ทำไปตามความปรารถนาของตัวเองต่อไปแต่ในขณะที่บางคนเนี่ยก็อาจจะต้อง เขาเรียกได้อะไรเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปนะฮะถ้วยมันล้มแล้วนี่แต่ก็ยังเหลือต้นทุนเหลือทุนรอนอยู่มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับก็มีสะพานอยู่รีบๆนู่นนะฮะก็เรียกได้ว่าต้องไปนะต้องบ่ายหน้าไปอย่างเรื่องใหม่ บ่ายหน้าไปยังสิ่งใหม่นะครับก็อย่าไปมัวจำคิดย้ำคิดย้ำทำอยู่นะครับก็ อะไรที่มันผ่านแล้วก็ต้องผ่านไปนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้ายังยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วเปลี่ยนแปลงได้ยากเนี่ยอาจจะลำบากก็ได้นะครับอาจจะลำบากก็ได้ ทีนี้มันน่าแปลกอยู่อย่างที่ว่าไพ่สถานการณ์ที่เป็นไปเนี่ยก็ยังมีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาอีก เรียกว่าท่านก็มีความยึดถือหรือเชื่อถืออะไรบางอย่าง ซึ่งไม่คลอนแคลนเลยบางทีมันก็เป็นเรื่องที่หนักหนานะอืมบางทีเขาเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างก็ได้นะครับ หรือว่าผ่อนผ่อนลงบ้างก็ได้นะครับ ก็สถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแน่นอนก็คือต้องละทิ้งเรื่องราวเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนใหม่เพื่อให้เกิดการสมดุลของรายได้ สมดุลของเรื่องราว อาจจะต้องย้ายบริษัทกันเลยก็ได้นะครับ ในบางครั้งนะครับ แต่ว่าหลักการท่านเนี่ยตัวผมเชื่อว่าหลักการท่านเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนแหละท่านยึดหลักเดิมของท่านอยู่นี่แหละ เอาเอามาถ้าจะยึดก็ไม่ว่าหรอกนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็มีมีไพ่เดวิลขึ้นมา คือตัวท่านเนี่ย พันธนาการตัวเองไว้ คือท่านเลือกที่จะกระทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้นะ เออ ดังนั้นเนี่ย อะไรที่มันดู แข็งขืนเกินไปเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่าผ่อนผ่อนปลนปนบ้างเถอะนะฮะ ก็ คือไอ้ความกระตือรือร้นในการทำงานของท่านนี่เรียกได้ว่ายังไงก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ ก็ไพ่ ราชินีไม้เท้าขึ้นมานะครับ พลังเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ท่านมีโอกาสทำงานและได้ทำอย่างแน่นอนนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้เลือกไพ่นะครับเสี่ยงทายกันนะไพ่มีสามกองเลือกมาหนึ่งกองนะครับคำทำนายก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ หรือเป็นคำตอบของผลลัพธ์ที่ท่านอาจจะคิดอยู่ในใจนะครับผมเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือนะครับ ท่านได้ไพ่เด็กไม้เท้านะครับ ก็เรียกได้ว่าท่านจะมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ ท่านตั้งใจทำนะครับ ท่านตั้งใจท่านมีความสามารถท่านได้ทำแน่ๆนะครับ บางคนอาจจะได้เดินทางไปตปทเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ได้ไพ่เด็กไม้เท้านี้ได้เริ่มเริ่มทำอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นความถนัดเป็นความสนใจเลยทีเดียวสำหรับท่านที่เลือกไพ่ของทางขวามือสุดท่านได้ไพ่สามเหรียญครับไพ่สามเหรียญนี่ก็เรียกว่าประสบการณ์ความสามารถของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนทั่วไปนะครับ เป็นในองค์กรนี่ถือว่าท่านไม่ไม่ด้อยกว่าใครในในแวดวงธุรกิจหรือในเรื่องราวที่ท่านเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยก็ถือว่าประสบการณ์ความสามารถของท่านไม่ได้น้อยหน้านะครับ ดังนั้นนี่เรียกราคาได้นะครับ เรียกราคาได้เป็นที่สนอกสนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับไทยได้ไพ่ใบนี้เนี่ยยังได้ทำอะไรที่ตัวเองถนัดต่อไปนะครับ แล้วก็ทำไปได้ดีด้วยนะไม่ใช่ไม่ดีนะทำแล้วทำได้ดีด้วยนะเพราะตัวเองมีความชำนิชำนาญอยู่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับ ท่านได้ไพ่ Temperance นะครับ ก็จะเป็นไพ่ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยก็คงจะเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนี่มันเป็นนิรันดร์นะครับ เปลี่ยนแปลงนี่เป็นนิรันดร์จริงๆ ยังไงก็ต้องเปลี่ยน ยังไงต้องขยับไปข้างหน้านะครับ ไม่มีทางหยุดนิ่งกันได้เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลง เตรียมตัวเตรียมใจไว้ครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ แน่นอนคนเราไม่อยากเปลี่ยนแปลง เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงจะทำให้เราเกิดความรู้สึก ไม่มั่นอก ไม่มั่นใจ บางทีเขาก็ยังแอบหวังอยู่ว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์ที่ทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ปาฏิหาริย์มันไม่ค่อยจะมีจริงหรอกครับ ส่วนใหญ่เรื่องจริงๆก็คือพอเราทำอะไรไปสักช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย เขาก็จะให้เราเนี่ยขยับสลับสับเปลี่ยนไปทำเรื่องราวอื่นบ้าง ดังนั้น ทำใจครับ เรื่องราวต้องเปลี่ยน ปล่อยผ่านไป ครับโปรดเมตตากดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับผม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไป รหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ